ผ่านไป40ยนาทีไห้กันสำเร็จไปทีเอพรอยสบายดียินดีตอนหับขรสูหา่านเพนดาเทตัเด้อเมื่อนี่ลูกค้าก็จะมาซักทับเป้าเป็นเปลวป,ป,ป,ปโกวิลกรรมลมรดมาเนาะงานนี้เป็นงานยาชาแล้วเฮาก็มาติดตำแหน่งเมื่อเวลาผ่านไป้0ปายนาทีเฮาก็เดินสินสสำเร็จไปทีเยพรอยลูกค้าวาส่ย,ยาซาก็เจ็บคืเอเเ่าเพราะวาบอนหัวเขามันจะเจ็บแหงเนาะเมื่อเวลาผ่านไป40ปยนาทีไห้กันสำเร็จไปทีเอพรอย ตอนซักไหมมันจะดำเข้มหน่อยหนึ่งเพราะว่าเบื้องยุกกล่องมันจะดำเข้มแต่ว่ายามเวลาตกเขียดมามันจะจางหน่อยหนึ่งเพราะว่าสางผสมสีจางให้แล้วบอนเป็นเพลสงจะปัดดำจางเพื่อใบเห็นไล่เก่าแต่ว่าบางบอนบางจุดยังเห็นเป็นสีแดงอยู่ลูกค้าคนนี้เป็นลูกค้าประจำของทางห้านซักไปซักมากลูกค้าก็เงานอนหน่อยหนึ่งลูกค้าว่าถ่ายไวเดียบวบไวแล้วเจ็บเหงียวแหงแล้เวลา่านไป4ีปนาทีไม้กัสำเร็จไปทีมห้อย สบายดียินดีตอนห,บอหาบกัูโซฮานเพนดาเทตัเด้อเมื่อนี้ลูกค้าก็จะมาซักทับเป้วเป็นเป้าปโกวิรกรรมลมลถมาเนาะงานนี้เป็นงานยาชาแล้วเขาก็มาติดตำแหน่งเมื่อเวลาผ่านไปสไปิ้าปานาทีเขาก็าเดินสิน้จสำเร็จบางทีเอพ่อยลูกค้าว่าสายยาซาก็เจ็บคือเกาพระว่าบอนหัวเขามันจะเจ็บแหงเนาะเมื่อเวลาผ่านไปสี่ปนาทีไล่กัอนสำเร็จบางทีเอพ่อยตอนซักไมมันจะดำเข้มหนอยนึงราะว่าเบื้องยุกกองมันจะดำเข้ม แต่ว่ายามเวลาตกเกดมามันจะจางแน่ๆนนเพราะว่าสางผสมสีจางให้และบอนเป็นเพ้างจะปัดดำจางเพื่อใบเห็นลายเ่าแต่ว่าบางบอนบางจุดยังเห็นเป็นสีเดนอยู่ลูกค้าก็นี่เป็นลูกค้าประจำของทางห้านสักไปซักมากลูกค้าก็เงานอน,หน,หน่นึงลูกค้าว่าถ่ายไวเด้ยบไวแล้วเจ็บเนี้ย